คนนะครับวันนี้มาพบกับ KRUPAO อีกแล้วนะครับในคลิปของวิชาสังคมศึกษาหน่วยที่3นะครับก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์วันนี้นะครับครูจะมาอธิบายและสอนนะครับในเรื่อง เศรษฐศาสตร์นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วรับฟังได้เลยครับ นะครับโดยเรื่องของเรานะครับเราเรียนมาถึงบทที่4นะครับก็คือเรื่องของเงินทองของมีค่า เมื่อพร้อมแล้วมาดูเริ่มต้นเลยนะครับก็คือความหมายของเงินก่อน ความหมายของเงินนะครับเงินที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวัน นะครับก็หมายถึงนะครับเงินเนี่ยความหมายของเงินเนี่ยหมายถึงสิ่งใดก็ตามเนี่ยที่สังคมเรายอมรับอย่างแพร่หลายในฐานะเงินเนี่ยได้เป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยน มีอำนาจซื้อขายสินค้าและบริการสามารถรักษามูลค่าและสามารถชำระหนี้ได้เงินของประเทศใดจะเป็นสิ่งที่กำหนดมูลค่าเป็นหน่วยเงินตราของประเทศนั้นซึ่งกันเรียกกันว่าสกุลเงินซึ่งแต่ละประเทศนะครับเราจะเรียกเงินเนี่ยมีหน่วยไม่เหมือนกันซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสกุลเงินของแต่ละประเทศเดี๋ยวเราจะได้มาศึกษานะครับว่ามีอะไรบ้างและแต่ละประเทศเรียกหน่วยของเงินหรือสกุลเงินว่าอย่างไรดูนะครับ อย่างประเทศไทยนะครับที่เราใช้จ่ายทุกวันมีทั้งเป็นธนบัตรและก็เป็นเงินเหรียญใช่ไหมครับประเทศไทยสกุลเงินของเราเรียกว่าเป็นบาทเช่นไปซื้อของ50บาท20บาทนะครับก็คือสกุลเงินของเรานะครับมีหน่วยเป็นบาทนะครับ โอเคต่อไปประเทศที่2ที่คุณนำเสนอนะก็เป็นประเทศสหรัฐอเมริกาธงชาติเป็นแบบนี้เลยนะครับสกุลเงินของสหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่าดอลลาร์สหรัฐเป็นดอลลาร์นะครับก็คือสกุลเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐ ต่อไปประเทศต่อไปครับ ธงแบบนี้นะครับสีแบบนี้เลยอันนี้เป็นประเทศของสหราชอาณาจักรสกุลเงินเขาเรียกว่าปอนด์สเตอร์ลิง สกุลเงินคือปอนด์สเตอร์ลิงนะครับตามนี้เลยอันนี้คือธงชาติของประเทศสหราชอาณาจักรต่อไปครับ ประเทศต่อไปคือประเทศญี่ปุ่นทุกคนน่าจะรู้จักประเทศญี่ปุ่นสกุลเงินคือเป็นเงินเยนเรียกว่าเยนกี่เยนนะครับอันนี้ก็คือเป็นสกุลเงินของประเทศญี่ปุ่น ประเทศต่อไปคือประเทศจีนประเทศจีนเรียกว่าสกุลเงินเรียกว่าหยวนเช่นกี่หยวนนะครับเป็นสกุลเงินของประเทศจีนเขานะครับประเทศต่อไปคือประเทศอินเดียสกุลเงินเป็นรูปี ประเทศอินเดียนะครับสกุลเงินเป็นรูปี ต่อไปครับประเทศในทวีปยุโรปเป็นธงชาติแบบนี้ผืนสีน้ำเงินมีดาวสีเหลืองวงกลมนะครับสกุลเงินเรียกว่าเป็นยูโร ประเทศทวีปยุโรปเนี่ยเขาเรียกสกุลเงินกันว่ายูโร เห็นไหมครับจะเห็นว่าเนี่ยแต่ละประเทศของเราอ่ะก็มีสกุลเงินที่เรียกกันแตกต่างกันออกไปเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเติม สกุลเงินให้แต่ละประเทศโดยเขามีสัญลักษณ์ธงชาติมาให้นะครับในใบงานของหนูมีเนาะมีธงชาติมาให้อย่างประเทศแรกคือประเทศไทยสกุลเงินเป็นอะไรลูกประเทศไทยประเทศไทยสกุลเงินเป็นบาทใช่ไหมบาท เติมลงไปเลยครับเป็นบาทนะลูก ต่อไปประเทศต่อไปครับเห็นไหมธงอันนี้อันที่2เป็นสหรัฐอเมริกาสกุลเงินเรียกว่าดอลลาร์สหรัฐนะครับเติมลงไปครับดอลลาร์สหรัฐ ส่วนธงอันนี้นะครับเป็นธงของสหราชอาณาจักรอันที่3ลงมานะครับสกุลเงินเขาเรียกว่าปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ นี่นะครับเขียนตามได้เลยอันที่4นะครับ อันที่4นี่เป็นธงของประเทศจีนนะครับประเทศจีนนะครับอันนี้คือสกุลเงินของเขาเป็นหยวนนะครับหยวน ต่อไปอันที่5นะครับอันนี้ฝั่งนี้นะฝั่งนี้บ้าง ธงสีอย่างนี้นะครับคือเป็นสัญลักษณ์ของอินเดียประเทศอินเดียสกุลเงินเป็นรูปีนะครับ ต่อไปครับอันนี้สีขาวมีวงแดงทุกคนน่าจะเคยดูหนังนะครับเป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเรียกว่าสกุลเงินเขาเรียกว่าเยนนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับธงสีนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นธงประเทศอะไร ธงต่อไปครูเปาลืมเอาภาพขึ้นครูเปาไม่ได้อธิบายก่อนหน้านี้เนาะอันนี้เป็นธงของประเทศลาว ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยเรานั่นเองสกุลเงินของลาวนะครับใช้คำว่ากีบเป็นกีบนะลูกเรียกว่าเป็นกีบ และสุดท้ายนะครับก็คือธงของทวีปยุโรปนะครับซึ่งครูเปาบอกแล้วในคลิปในที่ครูเปาอธิบายเนาะถ้าทวีปยุโรปเงินสกุลเงินเรียกว่ายูโรนะครับเรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถเติมสกุลเงินได้ทุกชาติทุกประเทศแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ก่อนที่จะทำใบงานต่อนะครับมาฟังเนื้อหานิดนึงนะครับเงินในระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยมีหน้าที่ดังต่อไปนี้อย่างแรกเลยก็คือที่เรารู้เนาะก็เป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนหมายความว่าเนี่ยชาวนาเนี่ยทำนาได้ผลผลิตนะครับเป็นข้าวใช่ไหมชาวนาก็นำข้าวไปขายเปลี่ยนเป็นเงินเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเกิดการแลกเปลี่ยนแล้วและนำเงินที่ได้มาเนี่ยก็นำเงินที่ได้ไปแลกเปลี่ยนไปซื้อเสื้อผ้าหรือไปซื้อของใช้ต่างๆโดยเงินน่ะก็จะเป็นสื่อที่อยู่ตรงกลางเนาะที่ทำให้ชาวนาเนี่ยเปลี่ยนผลผลิตของตนจากข้าวมาเป็นเสื้อผ้าหรือของใช้อื่นได้เห็นไหมเงินก็เป็นกลางเห็นว่าเอาข้าวไปขายได้เป็นเงินและนำเงินไปซื้อสินค้าไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อของใช้ต่างๆเห็นไหมครับเงินเป็นสื่อที่อยู่ตรงกลางเห็นไหมที่ทำให้ชาวนาสามารถแลกไปซื้อจากข้าวที่มีอยู่สามารถได้เป็นเสื้อผ้าสามารถได้เป็นของใช้ต่างๆโดยมีเงินเป็นสื่อกลางนะครับนั่นเองอย่างแรกเลยหน้าที่ของมันก็คือเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนนะครับ ต่อไปอย่างที่2นะครับเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้าได้เพราะสินค้าต่างๆที่หนูซื้อมาเนี่ยมันอาจจะเสื่อมสภาพได้เช่นสมมุติว่าเราซื้อของใช้มาอย่างหนึ่ง เช่นพัดลมทีวีหนูใช้ไปมากๆมันก็อาจจะเสื่อมสภาพได้ถูกไหมครับทำให้ถ้าหนูไปขายต่อหนูก็ไม่สามารถขายในราคาที่หนูซื้อมาได้ใช่ไหมสมมติว่าหนูซื้อมา 5,000 สมมติว่าซื้อของบางอย่างมา 5,000 ถ้าเราใช้ไปแล้วมันเสื่อมสภาพลงหนูไปขายในราคา 5,000 ได้ไหมก็ไม่ได้เห็นไหมมูลค่ามันจะลดลงอาจจะไปขายในได้ในราคา 3,000 2,000 นะครับเหมือนโทรศัพท์มือสอง เสื้อผ้ามือสองเห็นไหมครับราคาก็ต้องถูกลงใช่ไหม พวกนั้นนะครับก็คือสินค้าต่างๆเนี่ยมันเสื่อมสภาพได้ทำให้มูลค่าลดลงแต่การเก็บในรูปของเงินเนี่ยถือเป็นทรัพย์ที่มีสภาพคล่องคือสามารถใช้จ่ายได้ทันทีคือถ้าหนูเก็บเงินน่ะ เงินน่ะต่อให้หนูเก็บแบงค์20ถูกไหมครับต่อให้แบงค์20นั้นดูเก่าลงแต่หนูไปใช้มันก็ยังราคาเท่าไหร่อยู่ลูกก็ยังเป็นราคา20บาทเห็นไหมก็คือถ้าเป็นเงินเนี่ยคือมันสามารถรักษามูลค่าของมันได้ นะครับถ้าเป็นเงินนะครับ คนทั่วไปนะเขาก็เลยมักเก็บเงินนะครับมากกว่าสินค้าเพราะสินค้าเนี่ยราคามันถ้าเราใช้ไปราคาลดลงแต่ถ้ามีเงินไม่ว่าจะเก็บเงินไว้นานขนาดไหนเงินก็ มันก็มีเท่าเดิมไม่ลดลงแน่นอนนะครับเขาก็เลยเลือกเก็บเงินมากกว่าเก็บสินค้านั่นเองนะครับโอเคอย่างที่2นะครับหน้าที่ของมันก็คือเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้านะครับ อย่างที่3นะครับลูก เป็นมาตรฐานในการวัดค่าเปรียบเทียบค่านะครับเช่นข้าวกระสอบนะครับถ้าเราเทียบเป็นเงินมีค่าเท่ากับ 2,000 บาทหรือเสื้อราคาตัวละ20 บาทถ้าหากเปรียบเทียบนะครับเป็นค่าความพึงพอใจในสินค้าและบริการในทางตรงแล้วเช่นชอบมากพึงพอใจในสินค้าและบริการแม้จะทำให้สินค้าและบริการนี้มีค่ามากแต่ก็ไม่สามารถวัดหรือเปรียบเทียบให้เป็นเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันได้ความชอบไม่ชอบนะไม่สามารถเป็นเกณฑ์ได้นะแต่ถ้าหนูใช้เงินเป็นเกณฑ์การวัดได้เลยเช่นตั้งไว้ว่าเสื้อตัวเนี้ยราคา100แสดงว่าเป็นเกณฑ์แล้วว่าเนี่ยมันสามารถวัดค่าได้ว่าเสื้อตัวนี้นะมีค่า100 บาทหรือไปซื้อทีวี 50,000 เครื่องใหญ่มาก 50,000 บาทสมมุตินะครับ 50,000 บาทแสดงว่าทีวีเครื่องนี้ก็มีเกณฑ์ค่าของมันแล้วค่าของมันคือเงินกำหนดไว้แล้วว่าอันนี้ 50,000 บาทหรือหนูไปซื้อโน้ตบุ๊กหรือไปซื้อรองเท้าก็ได้ง่ายรองเท้าคู่ละ390แสดงว่าเงินเนี่ยก็ทำสามารถ เป็นมาตรฐานวัดได้แล้วว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยค่าของมันคือ390 บาท นะครับนี่คือหน้าที่ของมันก็คือเป็นมาตรฐานในการวัดค่าและก็เปรียบเทียบค่าได้ว่าเช่นอันไหนถูกกว่าอันไหนแพงกว่านะครับลูก โอเคนะครับต่อไปอันที่4นะครับเป็นมาตรฐานชำระหนี้ภายหน้าอันนี้สำหรับเกี่ยวกับหนี้เช่นในกรณีที่เรากู้เงินมาจำนวน 1,000 บาทดอกเบี้ยที่เราเอามาใช้จ่ายร้อยละ7ต่อปีหมายความว่า100 บาทเสียดอกเบี้ยเขา7 บาทนะครับจะเท่ากับจำนวนเงินต้นชำระคืน 1,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยเวลาคนไปยืมเงินถูกไหมลูกมันไม่ได้คืนแค่เงินต้นถูกไหมสมมุติว่ายืม 1,000 มาหนูไปคืนเขาหนูก็ต้องคืนมากกว่า 1,000 เพราะว่าแต่ละมันต้องมีค่าดอกเบี้ยด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเงินนะครับก็คือเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้าได้นะครับลูก ประเภทของเงินนะครับมาพูดถึงประเภทของเงินบ้างนะครับเมื่อกี้รู้หน้าที่ของมันแล้วประเภทของเงินนะครับเงินน่ะก็คือวัตถุที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายและชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับอย่างแรกเลยที่หนูใช้เลยเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทเหรียญ2บาทอันนั้นเรียกว่าเหรียญกษาปณ์นี่คือชื่อทางการนะลูกเหรียญกษาปณ์หรือเราเรียกว่าเงินเหรียญเราจะคุ้นคำว่าเงินเหรียญเนาะพอพูดว่าเหรียญกษาปณ์หนูอาจจะไม่รู้ที่จริงชื่อทางการมันคือเหรียญกษาปณ์เหรียญกษาปณ์ก็คือเหรียญที่เป็นเงินเหรียญนั่นแหละเราเรียกว่าเหรียญกษาปณ์นะลูกเงินเหรียญของเรานะครับ มีประเภทที่เป็นเงินเหรียญพูดง่ายๆเป็นเงินเหรียญนะครับเงินเหรียญก็คือ เป็นเงินที่ทำด้วยโลหะเงินเหรียญที่เราเขาสร้างมาเนี่ยเป็นเงินที่ทำด้วยโลหะนะครับผลิตขึ้นโดยใครผลิตขึ้นโดยนี่คนนี้เลยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังไม่ใช่ใครก็ผลิตเงินได้นะลูกมีหน่วยผลิตที่เราเอามาใช้กันเนี่ยผลิตโดยหน่วยของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังแล้วก็มีหน่วยของมันก็คือมีทั้งสตางค์และบาทถ้าหนูเข้าเซเว่นหนูเคยได้เหรียญ50สตางค์25สตางค์ไหมลูกนั่นแหละคือหน่วยสตางค์ก็คือเวลาซื้อของบางอย่างมันไม่ได้เป็นหน่วยบาทเช่น59บาทจุด50สตางค์ก็มีนะครับเวลาเซเว่นเขาก็ทอนเหรียญเขามีเหรียญสตางค์นะเหรียญ25สตางค์เหรียญ50สตางค์ หน่วยของเงินที่เป็นเหรียญเนี่ยเงินเหรียญเนี่ยก็มีทั้งหน่วยสตางค์และก็หน่วยที่เป็นบาทนั่นเองมาดูข้อดีข้อเสียของมันครับข้อดีคือถ้าเงินเหรียญน่ะมีความทนทานแน่นอนถูกปะเพราะเป็นเหรียญมีประโยชน์ด้านการทอนเงินแม่ค้าชอบเลยเงินเหรียญเวลาทอนเงินเหมาะสำหรับซื้อของราคาไม่สูงมากอาทิเช่นหนูซื้อขนมห่อละ5บาทซื้อเฟรนช์ฟรายกล่องละ10บาทอะไรอย่างนี้ก็คือซื้อของที่ราคาไม่สูงมากส่วนข้อเสียของมันคือมีน้ำหนักมากเห็นไหมถ้าเด็กคนไหนเก็บตังค์เหรียญเยอะๆจะเห็นว่าโหหนักมากเพราะน้ำหนักมันเยอะเนาะแล้วก็พกพาไปไหนไม่สะดวกเช่นแบบว่าถ้าเกิด100บาทหนูเอาเงินเหรียญบาทไป100เหรียญสะดวกไหมหนูพกพาไม่สะดวกแน่ๆเห็นไหมข้อเสียมันก็มีคือมีน้ำหนักมากแล้วก็พกพาไม่สะดวกนะครับ ต่อไปอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทธนบัตรหรือเราเรียกว่าเงินกระดาษ หรือที่เราเรียกภาษาบ้านๆก็คือเงินแบงก์มีแบงก์นั่นเองนะครับซึ่งภาษาทางการเขาเรียกว่าเงินธนบัตรหรือเงินกระดาษนะครับซึ่งก็จะมีแบงก์20แบงก์100แบงก์50แบงก์500แบงก์พันอะไรประมาณนี้นะครับลูก ดูนะครับมาดูนะครับเงินธนบัตรหรือเงินกระดาษเนี่ยเป็นเงินที่ทำด้วยกระดาษพิเศษนะครับพิมพ์โดยเฉพาะมีภาพมีลวดลายและเลขหมายเลขกำกับบางแผ่นมีลายน้ำด้วยนะครับ ผลิตขึ้นโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่ใครก็ผลิตได้นะลูกเงินแบงค์ที่เราใช้หรือเงินธนบัตรที่เราใช้เนี่ยผลิตขึ้นโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีหน่วยเป็นบาท แบงค์นะครับธนบัตรเนี่ยไม่มีหน่วยเป็นสตางค์เนาะก็คือจะมีหน่วยเป็นบาทเลยเช่นแบงค์20 บาท50 บาทมีหน่วยเป็นบาทหมดเลยนะครับข้อดีของมันก็คือมีน้ำหนักเบาใช่ไหมระหว่างเราพกเหรียญบาท20เหรียญกับแบงค์กับธนบัตร20 บาทใบหนึ่งเห็นไหมธนบัตร20 บาทใบหนึ่งเบากว่าเยอะเลยข้อดีคือมีน้ำหนักเบาพกพาไปไหนสะดวกเหมาะสำหรับซื้อของที่มีราคาสูงขึ้นเพราะว่าขั้นต่ำที่เราใช้กันเนี่ยก็คือธนบัตร20 บาทแหละเห็นไหมก็คือของก็ต้อง20 บาท50 บาท100ก็คือเหมาะสำหรับซื้อของที่มีราคาสูงขึ้นนะครับส่วนข้อเสียของมันคือขาดชำรุดง่ายเช่นบางทีเผลอ เผลอใส่ในกางเกงไว้แล้วไปซักผ้าจะเห็นว่าถ้าเงินเหรียญไม่เป็นไรเลยใช่ไหมแต่ถ้าเงินที่เป็นธนบัตรเปียกน้ำบางอันยุ่ยขาดไปนะครับนี่คือข้อเสียของมันคือขาดชำรุดง่ายแล้วก็มีการปลอมแปลงบ่อยเพราะมีมูลค่าสูงมีการผลิตธนบัตรปลอมที่เคยออกข่าวนะครับที่เขาโกงกันนะครับผลิตแบงก์ปลอมมาใช้แลกเงินใช้นู่นใช้นี่นะครับที่โกงกันก็คือเพราะมันมีราคาสูงเขาก็เลยผลิตปลอมแปลงมาบ่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเมื่อเรารู้จักประเภทรู้จักหน้าที่ของเงินแล้วก็รู้จักประเภทของเงินก็คือมีทั้งเงินเหรียญแล้วก็เงินที่เป็นธนบัตรนะครับเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะครับโดยอันนี้นะครับเห็นไหมครับหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจมีอะไรบ้างครูเปาได้อธิบายไปแล้วอย่างแรกคืออะไรครับลูกอย่างแรกเลยนะครับหน้าที่ของเงินนะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนเติมเลยนะครับ นี่นะครับ1นะครับเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างที่2นะครับคืออะไรลูกอย่างที่2ก็คือเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้าถูกไหมครับ เงินสามารถเก็บรักษามูลค่าของสินค้าไว้ได้เลยนะครับเป็นเครื่องนะครับ รักษา มูลค่าของสินค้านะครับ อย่างที่3นะครับเป็นมาตรฐานในการวัดค่านะครับอย่างที่3นะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ ในการวัดค่านะครับหรือเปรียบเทียบค่าเช่นวัดว่าเสื้อตัวนี้50 บาทเสื้อตัวนี้101นะครับสามารถเอาไปวัดเป็นสินค้ามาเป็นวัดมีคุณค่าได้เลยนะครับโดยใช้เงินเป็นตัวกำหนดเป็นเกณฑ์นะครับ อันที่4นะครับก็คือเป็นมาตรฐานชำระหนี้ภายหน้านะครับ ต่อไปนะครับเงินที่นักเรียนใช้เป็นสื่อกลางมีกี่ประเภทอะไรบ้างมี2ประเภทนะครับ ตอบเลยว่ามี2ประเภทนะครับมีเงินอะไรบ้างครับลูก คือเขียนผิดครูปอขออภัยประเภทไม่ใช่ประเภทประเภทนะครับคือเงินอะไรบ้างครับคือ1คือเงินเหรียญนะครับ หรือเงินกระสาบนั่นเองเรียกสั้นๆว่าเงินเหรียญและเงินที่2ก็คือและเงินธนบัตรนะครับก็คือเงินที่เป็นเงินกระดาษนั่นเอง โอเคนะครับอย่างที่3เงินมีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเราหรือไม่เพราะเหตุใดตอบได้เลยว่าจำเป็นเห็นไหมถ้าเราไม่ใช้เงินนะครับเพราะเป็นการอะไรครับแลกเปลี่ยนสินค้าเอาเงินไปซื้อของมานะครับถ้าเราไม่ใช้เงินนี่คือเราก็ไม่สามารถไปซื้อสินค้าได้เลยจำเป็นมากเลยนะครับเพราะนำเงินนะครับนำเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า นะครับ นี่นะครับเป็นสื่อกลางนะครับ ในการแลกเปลี่ยนสินค้าจะเห็นว่าไปไหนหนูก็ต้องใช้เงินถูกไหมครับ กินข้าวก็ต้องใช้เงินซื้อ จะซื้อของใช้ก็ต้องใช้เงินซื้อนะครับแลกเปลี่ยนสินค้า มันไม่ใช่ยุคสมัยก่อนนะครับที่หนูจะเอามีข้าวแล้วเอาข้าวไปแลกเป็นเสื้อผ้าได้นะครับมันไม่ใช่ยุคสมัยก่อนสมัยนี้คือหนูต้องใช้เงินเป็นสื่อกลางนะครับเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ โอเคนะครับ นี่นะใครไม่ทันกด stop ดูได้เลยนะลูก ขอไปต่อนะครับ ต่อไปอันนี้คือ ให้เราเขียนตัวอย่างเฉยๆการใช้จ่ายนะครับสมมุติมาก็ได้ไม่ต้องใช้จ่ายจริงก็ได้เช่นครูปอบอกว่าสมมุติว่าวันที่1ธันวาคม64ครูเปาได้นำเงินไปการใช้จ่ายคือซื้อลูกชิ้น20บาท ซื้อลูกชิ้น20บาทนะครับหน้าที่ของเงินคืออะไรครับถ้าซื้อลูกชิ้นก็คือเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ บอกเหตุผลเขาหน้าที่ของมันก็คือเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนนี่นะครับ สมมุติว่าวันหนึ่งครูเปาไม่ไปซื้อบ้างครูเปาเอาเงินมาเก็บบ้าง2ธันวาคม64นะครับครูเปานำเงินนะครับ นำเงิน หยอดออมสิน20บาทนะครับ หยอดออมสิน20บาท หน้าที่ของมันอันนี้ไม่ใช่แลกเปลี่ยนแล้วเพราะเราไม่ได้ไปซื้อของใช่ไหมหน้าที่ของมันอันนี้ก็คือเป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้าเพราะว่าเราเก็บเพื่อให้เงินน่ะอยู่กับเราเวลาเรามาใช้มันก็เป็นไม่ว่าหนูจะเก็บนานขนาดไหนมันก็ยังมีค่าเท่าเดิมก็คือเงินเนี่ยมีหน้าที่เป็นเครื่องรักษามูลค่านะครับ เปลี่ยนปากกาแป๊บนึงลูก รักษามูลค่านะครับ ของสินค้านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปตัวอย่างอีกเช่น วันที่3ธันวาคม64เป็นพ่อค้าบ้าง ครูเปาขายเสื้อให้เพื่อนขายเสื้อ ตัวละ99ประกาศขายเสื้อตัวละ99บาทอันนี้เงินไม่ได้ยังไม่ถูกแลกเปลี่ยนเพราะยังไม่มีใครมาซื้อนะครับแต่เงินก็คือสามารถอะไรครับเป็นมาตรฐานในการวัดค่าได้เพราะว่าครูเปาบอกว่าเสื้อตัวนี้ครูเปาจะขายในตัวละ99บาท ในการวัดค่าเห็นไหมครับครูเปายกตัวอย่างให้ดูทุกข้อเลยมันสามารถทำทุกข้อได้เลยหรือครูเปาเอาเงินไปใช้หนี้ หรือครูเปาวันที่4ธันวาคมครูเปาเอาเงินไปใช้หนี้บ้าง หนู จะยกเหตุการณ์ไหนก็ได้ครับหน้าที่ของเงินหนูก็ดูว่าเหตุการณ์ที่หนูยกมามันตรงกับหน้าที่ของเงินในข้อไหนนะครับครูเปาบอกว่านำเงินไปชำระหนี้ล่วงหน้าครูเปายืมหนี้มานำเงินชำระหนี้ล่วงหน้า ล่วงหน้านะครับ ยืมมาสัก1,000แต่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยก็ชำระไป 1,200 บาท นะครับหน้าที่ของเงินก็คืออันนี้หน้าที่ของเงินก็คือเป็นมาตรฐานชำระหนี้ภายหน้าได้นะครับตรงกับข้อที่4เห็นไหมครับก็จะเห็นว่าเนี่ยจากการบันทึกการใช้จ่ายเงินเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเงินมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรหนูให้หนูเป็นความคิดของหนูเนาะว่าเงินในชีวิตหนูเนี่ยมันมีความ สัมพันธ์ยังไงกับชีวิตประจำวันก็คือชีวิตที่เราใช้เงินทำอะไรบ้างหนูเห็นความสำคัญยังไงของเงินบ้างจากการที่เราบันทึกเนี่ยหนูก็กรอกลงไปในอันนี้ว่าคิดว่าเงินเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอย่างไรอาจจะเกี่ยวข้องในการไปซื้อของ ในการอะไรหนูก็เขียนลงไปในช่องตรงนี้ได้เลยโอเคนะครับโอเคนะครับวันนี้ครูเปาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ถ้าดูคลิปนี้แล้วโอเคบ๊ายบายครับ